เย้มาอีกกล่องแล้วค่ะ กล่องสุ่ม Minion หลังจากที่วันก่อน มีคนเซอร์ไพรส์ ให้กล่องสุ่ม Minion มาหนึ่งกล่องปูแกะรีวิวไปแล้ว เป็นของขวัญวันเกิดเหมือนกัน กล่องนี้ก็เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะของเพื่อนนัด เดี๋ยวมาดูกันว่า เพื่อนนัด ให้กล่องสุ่มปูแล้วปูจะได้ตัวไหน มาชมกันค่ะ เหมือนเดิมไม่ฉีก รอบนี้ปูจะไม่ดูการ์ดนะปูจะแกะที่ตัวมันเลย มาลุ้นกันว่าได้ตัวไหน น้องออกมาแล้ว <laughs> ได้ตัวไม่ซ้ำด้วย เดี๋ยวดูสิ กังฟูเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีอะไรของมันอีก นี่มีอุปกรณ์แบบนี้ แล้วก็ การ์ด อันนี้ของแถม ได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ นัท
Potato.